นาทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบนั้นขึ้นไปทะยานมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์สำหรับเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือ แล้วก็ทะลุกว่า เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ไปกลางๆแล้วที่ในเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย
ทำไมหุ้นไทยเปิดมาและบวกได้ดีขนาดนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าในคืนที่ผ่านมานั้นนับเป็นการซื้อขายเฉพาะในส่วนของน้ำมันกับทองคำเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐยังคงปิดชดเชยในวันหยุดวันชาติของอเมริกา fourth of July อยู่นะครับแต่ว่าตลาดน้ำมันกับทองคำไม่หยุดทีนี้พอไม่หยุดเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้ำมันแพงครับท่านผู้ชมครับนาทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบนั้นขึ้นไปทะยานมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์สำหรับเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือแล้วก็ทะลุกว่า เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ไปกลางๆแล้วที่ในเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐสถานการณ์ราคาน้ำมันน่าจับตามองครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีการประเมินไว้แล้วว่าราคาน้ำมันกำลังจะมุ่งเข้าไปสู่ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐภายในไตรมาสที่สาม ดูแล้วใกล้เคียงมากแล้วนะครับขณะที่เราใช้ราคาน้ำมันเนี่ยนะเอาแค่เฉพาะราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเป็นราคาที่สูงสุดในช่วงสองปีแปดเดือนแล้วคือตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันสิบแปด ทีนี้พอมันเป็นราคาน้ำมันที่ขายในบ้านเราท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้ทุกท่านเติมกันอยู่เนี่ยเป็นราคาน้ำมันที่แพงในรอบตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยคือมากกว่าสองปีขึ้นไปแล้วณนาทีนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาถามว่าราคาน้ำมันที่ถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นผมไม่ดูราคาก่อนนะฮะในเม็กซ์นั้นไปที่ เจ็ดสิบหกเหรียญสามสิบสามเซนต์ขึ้นมาเหรียญสิบเจ็ดเซนต์คือ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือนี่ไปเกินเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญเลยคือไปสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญสิบเซนต์ต่อบาร์เรลขึ้นมา เก้าสิบสามเซนต์บวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันทั้งสองก้อนเนี่ยสูงสุดในรอบเกือบสามปีอย่างที่ผมบอกไปและที่สำคัญก็คือตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่านับตั้งแต่หนึ่งมกราคมซึ่งจะเป็นช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับในหลายประเทศก็เป็นรอบสองในบ้านเราตอนนั้นจำได้ก็เป็นรอบสองในอินเดียก็นั้นก็เริ่มรอบสองที่อเมริกากับทางฝั่งยุโรปนั้นเริ่มที่จะควบคุมได้ระดับหนึ่งแต่น้ำมันมันไต่ตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนยาวมาถึงนาทีนี้ เฉพาะราคาน้ำมันดิบในเมกนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยนะครับขึ้นมาถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้นปียังอยู่ที่ สี่สิบแปดเหรียญห้าสิบเซนต์วันนี้ เจ็ดสิบหกเหรียญสามสิบสามเซนต์เบรนท์นั้นไปเจ็ดสิบเจ็ดละ ถามว่าหกเดือนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นที่ผลักดันราคาน้ำมันขึ้นไปสูงขนาดนี้จนทำให้สถาบันการเงินในสหรัฐขณะนี้ประเมินว่าไตรมาสสามแตะแปดสิบดอลลาร์สหรัฐ หนึ่ง การควบคุมเกี่ยวกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการติดเชื้อรายใหม่หรือว่าผู้เสียชีวิตในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่บริโภคน้ำมันมากที่สุดในโลกและเป็นอันดับหนึ่งด้วยเนี่ยและในบางปีเป็นผู้ผลิตน้ำมันที่มาจากทางด้านของเชลแก๊สซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบในการผลิตน้ำมันดิบเนี่ยมีปริมาณมากของโลกด้วย เปิดเศรษฐกิจครับคุมได้เริ่มกระจายตัวเลขการจ้างงานกลับมาดีมากขึ้นตัวเลขของการเดินทางเริ่มเพิ่มมากขึ้นแม้ว่าจะยังไม่กลับไปเป็นก่อนหน้าที่เกิดโควิดโดยเฉพาะจำนวนของประชาชนที่ใช้บริการผ่านสนามบินต่างๆที่อยู่ในอเมริกา สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นตรงนี้มีความมีความต้องการใช้น้ำมันมากขึ้นเยอะนั่นเองครับดังนั้นถ้าประเทศอย่างเช่นคุมแล้วกลับมาเร่งเปิดและมีความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างอเมริกาจึงไม่แปลกเลยครับที่จะทำให้ความต้องการตลอดจนราคาน้ำมันนั้นถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นทีนี้ในช่วงพอมาถึงตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สองต่อยอดถึงต้นไตรมาสที่สามที่ตอนนี้เราเข้าสู่กันเนี่ยมันมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบไปต่อก็คือครึ่งหลังปีนี้ว่ากันตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงธันวาคมของปีหกสี่ทุกคนกำลังเงี่ยหูฟังและมองไปที่ OPEC Plus จะเอายังไงนะครับกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยนะครับมีการจัดประชุมเป็นประจำเดือนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าจะมีการประชุมที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมานะครับว่าเอ้าครึ่งปีหลังเนี่ยโควต้าในการผลิตน้ำมันของแต่ละสมาชิกของประเทศ OPEC Plus จะทำยังไงจะปรับเพิ่มไหมหรือจะตรึงอยู่เท่าเดิมหรือในขณะเดียวกันอาจจะมีมุมมองหนึ่งก็คือว่าลดกำลังการผลิตลงไปอีกเพราะไม่แน่ใจในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่ขณะนี้กำลังเจอสายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดียกลับมาระบาดครั้งใหม่ทุกคนพยายามรอเขาว่าจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าปรากฏว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่สามารถคุยกันได้ฮะตกลงกันไม่ได้ด้วยก็เลยทำให้ที่ที่ประชุมกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยตัดสินใจยกเลิกการประชุมก็แสดงว่าไม่ไม่มีข้อสรุปไอ้ยังไม่พอนะครับถามว่าจะมีการจัดประชุมครั้งต่อไปไหมสำหรับมุมมองในการที่จะวางแผนการผลิตน้ำมันดิบในช่วงที่เหลือของครึ่งหลังปีนี้บอกไม่มีครับไม่มีหมายความว่าจะไม่มีการประชุมเลยก็ไม่ใช่แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาชัดเจนว่าจะประชุมครั้งต่อไปเมื่อไหร่ราคาน้ำมันในคืนที่ผ่านมาก็เลยถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างชนิดที่ตกอกตกใจกันทั่วโลกเลยนะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นมาขณะนี้จะทำให้เห็นว่าต่อไป OPEC Plus จะเป็นน้ำหนักปัจจัยมากที่สุดในการจะทำให้ราคาน้ำมันในช่วงที่เหลือครึ่งหลังปีนี้ไปไกลและแรงมากกว่านี้หรือไม่น้ำหนักก้อนใหญ่ที่อยู่การประชุมของ OPEC Plus เพราะมันจะเป็นการบอกครับว่าตกลงแล้ว OPEC Plus จะตัดสินใจเริ่มขยับกำลังการผลิตทีละน้อยทีละนิดหรือจะขยับขึ้นไปเกินครึ่งอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะเขามองมาแล้วครับว่าตั้งแต่ครึ่งแรกของปีเนี่ยดูสิครับน้ำมันไนเม็กขึ้นไปกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วสิ่งสำคัญต่อไปที่เป็นปัจจัยที่สองก็คือการเปิดเศรษฐกิจของอเมริกาซึ่งมันจะสะท้อนมาจากตัวเลขของอเมริกาทุกๆวันศุกร์ก็คือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราการว่างงานที่ตกต่ำกันต่อไปนะฮะและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนของประเทศในแถบตะวันตกคือคืออเมริกากับยุโรปซึ่งอเมริกาทราบกันดีครับว่าเมื่อไหร่เข้าซัมเมอร์ฤดูร้อนปั๊บจะเป็นช่วงที่ใช้รถยนต์มากที่สุดของเขาและยิ่งตอนนี้เขาเริ่มคุมได้คุมเรื่องของโควิดได้นะฮะมาตรการในการผ่อนปลนทุกสิ่งทุกอย่างใส่หน้ากากไม่จำเป็นต้องใส่ต่อไปแต่ใส่เฉพาะในจุดที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมากก็จะทำให้มีการใช้น้ำมันมากยิ่งขึ้นการเดินทางก็จะมากขึ้นนี่เป็นปัจจัยที่สองนะครับปัจจัยที่สามก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของอิหร่านนะครับเพราะการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านนั้นสามารถจะตกลงในเรื่องของการผ่อนปลนหรือผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่ออิหร่านไหมถ้าผ่อนได้มันก็จะพูดไปถึงมาตรการอื่นเช่นกำลังการผลิตน้ำมันดิบของอิหร่านจะกลับมาเพิ่มสูงหรือไม่ถ้าสมมติคุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ราคาน้ำมันดิบก็จะไปต่อแล้วครับแต่ถ้าตกลงกันได้ก็เชื่อว่าอาจจะมีทางการทำกำไรเกิดขึ้นอีกสักนิด นั่นก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นราคาน้ำมันดิบในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ มองทั้งหมดแล้วนะฮะทุกน้ำหนักทุกปัจจัยแล้วไปต่อครับ แถมแพงต่อด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาบ้านเราก็เตรียมทำใจนะครับ ว่าท่านผู้ชมจะใช้ราคาน้ำมันในตลอดทั้งปีนี้ โดยเฉพาะครึ่งหลังของปีนี้แพงต่อแน่ๆ และไม่ว่าช่วงใดช่วงหนึ่งก็จะเห็นราคาน้ำมันที่กลับไปแพงมากกว่า สอง ปีขึ้นไปสำหรับในประเทศไทยซะด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าด้วยว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันนี้ตอนนี้ทุกค่ายมองไปไกลแล้วนะครับ แปดสิบ ดอลลาร์ขึ้นนะฮะสำหรับเรื่องราวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับ